เอาละครับอยู่กับครูอัศวิน รีวิวแหลกวันนี้ผมจะเอานะครับ Insta360 X5 นะครับทำการเชื่อมต่อกับมินิไมค์ตัวนี้ครับ dji mic mini ตัวเล็กตัวนี้ว่าจะสามารถเชื่อมต่อโดยบลูทูธเลยนะครับ จะเอาแบบบลูทูธเข้าไปแล้วไปฟังเสียงกันนะครับว่า <coughs> คุณภาพเสียงของไมค์ dji mic mini เนี่ยจะสามารถต่อเข้ากับ X5 ได้หรือไม่ไปดูเลยครับ ขั้นตอนก็คือวิธีการแรกนะครับ จะต้องเชื่อมต่อก่อนแบบนี้ครับ ให้เราเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ พอเลื่อนลงมาแบบนี้แล้วก็ นะครับ ขยับไปทางซ้าย นะครับ สองครั้งแล้วจะเจอคำว่าบลูทูธนะครับ เราเข้าไปที่บลูทูธปุ๊บนะครับ ให้มาเลือกอันที่2นะครับบลูทูธ headset หรือไมโครโฟนตัวนี้เข้าไป พอเลือกแล้วนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะเราทำการครั้งแรกนะครับ เราเอาไมค์ DJI มาก่อนนะครับ เราทำการเปิดเครื่องไมค์ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการกดตรงนี้หนึ่งครั้ง นะฮะนี่ฮะหนึ่งครั้ง ตัวนี้นะครับเขาจะทำการ ค้นหานะครับ ค้นหานะครับ โดยกดตรง pairing ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะ pairing เข้าไปก็จะเจอชื่อของไมค์เรานะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ connect ครับ นะ พอเชื่อมต่อได้นะครับเขาจะขึ้นว่า Bluetooth Connect ใช่ไหมครับ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับไมค์ DJI ก็จะขึ้นเป็น2สีแบบนี้ก็เท่ากับว่า X5 นั้น เข้ากับตัวไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรากดอัดนะครับกดบันทึกนะครับปุ๊บ เนี่ยครับเวลาเราพูดนะครับมันจะมีนะครับตรงที่เป็นแถบแสดงสถานะของไมค์เสียงไมค์เสียงก็จะเข้าไปแบบนี้ แล้วเราไปฟังเสียงกันนะครับว่า dji mic mini นั้นคุณภาพเสียงจะดีแค่ไหนครับ ไปฟังกันเลยครับ ใช้เสียงของ X5 ก็คือ Audio White Noise Reduction Strong นะครับคุณจะได้ยินเสียงวัวด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ผมตั้งใจจะให้เห็นนะครับ HDR การตัดแสงนะครับ คราวนี้ผมจะถอยมาที่ระยะ 4-5 เมตรบริเวณนี้ จากนั้นครับเมื่อเราเชื่อมต่อไมค์แล้วนะครับ เราก็ทำการเพียงแค่กดเปิดไมค์แล้วจะเป็นเสียงไมค์ DJI นะครับ ไปฟังกัน นี่ครับเป็นเสียงไมค์ DJI แบบนี้เลยถอยมาได้มากกว่า 5 เมตรแล้ว นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ มาดูครับ ดูแสงดูสีนะครับ มาระยะจะไปที่ 15 เมตร นะบริเวณตรงนี้ นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับ หรือเราอยากจะนะครับเดิน vlog นะ เดิน vlog นะครับ ผมจะเอาตัวเนี้ยนะครับ เมื่อกี้เราติดปากแบบนี้ใช่ไหมเราจะลองเอามาใส่แบบว่าเดิน vlog จริงๆนะครับ ว่ากรณีที่เราถือไม้ด้วยถือของด้วยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ เสียงจะได้ยินชัดเจนไหมไปนะครับ ไปโอเค เดี๋ยวผมจับไม้นิดนึงนะครับ โอเค นะ นี่แบบนี้ มาเรามาทัวร์คอกวัวกันเถอะนี่เห็นวัวไหม นะครับ กรณีสถานการณ์จริงเราอาจจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรก็ได้นะครับดู detail ดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นกองฟาง นะครับ เนี่ยฮะ แล้วฟังเสียงนะครับโอเค เราไปดูเสียงของหมูกันไหมเดี๋ยวผมจะยื่นไม้ไปนะทุกคน ยื่นไม้ไปเลย นี่ โอเคไหมครับได้ยินเสียงหมูไหมทุกคน ได้ยินเสียงหมูไหม นี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้มาทดสอบเสียงนะทดสอบเสียงนะ นะครับ นี่ก็คือเสียงจริงๆเลยจากไมค์ dji mic mini นะครับซึ่ง ต้องบอกนะครับว่า ตัดเสียงรบกวน ทำได้ดีปกติไมค์เนี่ย DJI เนี่ยเราต้องกด1ครั้งเพื่อที่จะตัดเสียงแต่พอเราเชื่อมต่อ X5 ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจเป็นแบบนี้ไหมคือเขาตัดเสียงรบกวนให้เราได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ก็คือ วิวมุมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ360องศานะครับ เราก็เดินบล็อกได้เลยนะครับ เดินบล็อกเดินดูได้เลย แบบนี้ นะครับ ผมคิดว่าตัว ไมค์ DJI เนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยมัน 1,500 กว่าบาทนะตอนนี้ผมว่าขึ้นไป เห็นบางเจ้านี่แต่อยู่ 2,000 แล้วนะครับแต่ก็ยังมีตัวที่เป็น1,000 กว่าบาทอยู่ ยังไงก็ไปพิจารณาดูนะครับว่าคุณภาพเสียงของเขาโอเคขนาดไหนดีแค่ไหนนะครับก็ใครสนใจกดที่ตะกร้าครับ